จริงๆแล้วชีวิตในในวัยเด็กเนี่ยเป็นคนฮักงานตัดผมมาตั้งแต่สมัยประถมแล้ว เนื่องจากเป็นเด็กบ้านนอกมันมีร้านตัดผม มีอยู่ร้านเดียวแล้วตัดบ่ถูกใจ ตัดทรงนักเรียนไม่จริงได้ส่งป้าจายมาให้ไปเจ็ดวันค่ะ ตั้งปณิธานเลยว่าเราจะตัดผมเอง แล้วเราก็ตัดจัดการตัดให้ลูกพี่ลูกน้องแถวหมู่บ้านหมดเลย ชื่อปารดาจันมโนนะเจ้า ชื่อเล่นชื่อนิดเจ้า เปิดร้านตัดผมในมช.นี่มาประมาณสิบเอ็ดปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ปีสี่ห้า อยู่หอห้าชายค่ะ ตั้งแต่น้อยๆเป็นเหมือนเด็กติดดอยละค่ะ ถ้าถ้าเป็นชาวเขาเปิ้นฮ้องบนดอยเนาะ แต่นี่เป็นคนเมืองก็อยู่กลางดอย กลางหุบเขาในอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางเจ้า ด้วยความที่โรงเรียนที่บ้านมันบ่มีระดับมัธยมก็เลยดิ้นรนเข้ามาอยู่ในเมือง มาอยู่ที่บ้านที่เปิ้นเป็นร้านทำผม แล้วเปิ้นให้เรียนหนังสือได้โตยนะคะ คือตอนนั้นเรียนคอร์สสั้นๆ เป็นคอร์สของสารพัดช่าง แล้วก็เรียนตามร้านนะคะ แล้วทีเนี้ยมีรุ่นพี่คนนึงเปิ้นแนะนำชักชวนมาอยู่ร้านที่เจียงใหม่ ที่ร้านเป่งเนี่ย ก็เลยมาอยู่ที่ร้านเป่ง แล้วทีเนี้ยด้วยความที่เป็นคนฮักเรียนฮักเรียนหนังสือ เจ้าของร้านก็เลยเห็นว่าอยากไปเรียน เปิ้นก็อนุญาตให้ไปเรียนโตยแล้วทำงานโตยได้ก็เลยไปเรียนราชภัฏนะคะ แล้วก็ทำงานโตย
แสดงว่าอยู่กับวงการตัดผมมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
อยู่รัฐ คือคือจริงๆแล้วจับกรรไกรตัดผมตั้งแต่ป สี่ อยู่บ้านนอกแล้วมันมีร้านตัดผมค่ะ แต่มันต้องปั่นรถถีบไปประมาณ สามถึงสี่ โลได้ แล้วทีเนี้ยตัดส่งนักเรียนไม่จริงได้ส่งป้าจายมาให้ไปเจ็ดวันค่ะ
อ่า
หลังจากนั้นตั้งปณิธานเลยว่าเราจะตัดผมเองแล้วเราก็ตัดจัดการตัดให้ลูกพี่ลูกน้องแถวหมู่บ้านหมดเลย ไม่ยิงคนใดนี่คือผ่านมือไม่นิดหมด
อืม
แล้วทีนี้เจ้าของร้านเดิมเห็นว่าเรามีฝีมือด้านนี้ ควรจะเปิดร้านทำผมดีกว่า แล้วทีนี้เปิ้ลก็มีเด็กที่เปิ้ลพักอาศัยอยู่กับเปิ้ลเนาะ เนื่องจากว่าเปิ้ลเป็นสถานธรรมตัวก็มีเด็กมช.ไปพักอยู่กับเปิ้ลเยอะ ก็เลยแนะนำกันมาว่าเออมช.น่าสนใจค่ะ แล้วก็ค่าเช่าบ่สูง ตอนที่ตัดสินใจมาขอก็คือมีพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเนี้ยเปิ้ลติดต่อที่หอฮื้อค่ะ แล้วพอดีอาจารย์ที่หอเปิ้ลเป็นคนลำปางเหมือนกัน ได้หอชาย เพราะจริงๆตั้งใจมาอยู่หอหญิง <laughs> ก็เรียนเสริมสวยมาก่อนละค่ะ มาเปิดปีแรกลูกค้ากับบูมมาก รู้สึกว่าเหมือนกับว่าหอชายมันมีอยู่แค่สองหอ ตอนนี้มันก็เหมือนเป็นร้านที่สามในหอ เราทำได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย ตรงจุดกับลูกค้ากลุ่มที่เป็นแบบสาวประเภทสอง เปิ้ลก็ชอบมาซาได้มาอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีน้องคนนึงเปิ้ลเป็นนางงาม เปิ้ลเป็นนางงามประกวดหลายเวที เป็นน้องกระเทยที่แบบสวยหน้าตาสาสวยมาก เปิ้ลเอาวิกผมมาให้อบไอ้น้ำ
อ๋
เอาเอาวิกเฉยๆมาเพื่ออบไอ้น้ำแล้วจะเอาทรีทเมนต์มาฝากไว้เอามาแล้วนางก็ใจดีมากเอาทรีทเมนต์มาฝากไว้เพื่อนๆคนไหนอยากอบไอ้น้ำก็มาอบได้เลยเสียค่าอบเฉยๆค่าทรีทเมนต์ไม่ต้องเสี่ยงสมัยก่อนอย่างคณะวิทยาก็จะมีธรณีปีสองเปิ้ลก็จะมาตัด skinhead เด็กวิจิตรศิลป์ปีหนึ่งเปิ้ลก็จะมาตัด skinhead ชมรมฟุตบอลชมรมต่างๆของในมอเปิ้ลก็จะมาเปลี่ยนทรงผมเพราะฉะนั้นช่วงนั้นจะมีความรู้สึกว่าร้านทำผมบูมมากในมชเนี่ย
มันต้องตัดเหมือนกัน
ใช่เปิดเทอมนี่คือบูมมากคือตัดผมม่วนมาก
ซึ่งสมัยนี้ก็บ่มีแล้วเนาะ
สมัยนี้ก็บ่มีบ่มีแล้วมันหายไปแล้ว อืมมาอยู่ที่เนี่ยลูกค้าเป็นกันเองแล้วอบอุ่นมากก็เหมือนพี่น้องกันเลยเหมือนเป็นญาติคนหนึ่งเลยเพราะว่าหลายๆเรื่องเรามีหยังมีปัญหาหยังเราก็สามารถปรึกษาลูกค้าได้หมดเลยลูกค้าหลายๆคนก็ช่วยเหลือเราน้องๆมชเด็กรุ่นใหม่เปิ้นก็น่าฮักค่ะเปิ้นเป็นกันเองแล้วบ่ถือตัวที่เนี่ยลูกค้ามีตั้งแต่รหัสปีสี่สองตั้งแต่พี่นิดยังมาเข้ามาค่ะเปิ้นก็ยังมาเป็นลูกค้าที่นี่ค่ะคือเปิ้นบอกว่าด้วยความที่เราเป็นกันเองกับเปิ้นแล้วกับเปิ้นก็คิดถึงมช เวลาเปิ้นเข้ามาในมชเปิ้นก็จะนึกถึงร้านหอห้านึกถึงร้านอาหารแถวนี้เปิ้นก็เลยแวะเวียนมาหาเฮา ตอนนี้อ่ามี เฟซบุ๊ก นะเจ้าชื่อเพจว่าร้านตัดผมหอห้าชายเจ้า
มีแฟนเพจเรียบร้อยนะ
เจ้า ฝากเชิญลูกค้าเก่าๆทุกคนหรือว่าน้องๆทุกคนที่ได้พัดผ่านมาแถวในมชเข้ามาใช้บริการในหอห้าชายนี่ได้นะเจ้าร้านตัดผมหอห้าชายยินดีต้อนรับทุกๆคนและฝากความคิดถึงลูกค้าเก่าๆทุกคนยังคิดถึงกันและยังจำได้นะคะแวะเวียนมาหากันได้นะเจ้าคิดถึงมชคิดถึงหอร้านตัดผมหอห้าชายตัวนะเจ้าฝากร้านหอห้าชายตัวเจ้า
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
เจ้า